อ้าย
ปะสู้ชีวิตขนาดเนาะ ผู้ชายหูมานะ
แตก แตกชะตา
อกที่ซอกน้ำเพียงในน้ำหมูนั่นนะนาง
น้ำเงี้ยวกินดอก
เป็นนางแม่
อามันน้ำเงียบ ทอดมันทอดมันทอดมันขาย ยังว่าดำๆเนอะ ทานบ่จัก
อันนั้น บ่
<laughs>
อันแป้งตัวมันติดอยู่ในหม้อเด้
อ่าเหยียบขี่บ่วะแม่นลีเกือบนั่งขี่ <laughs> เกือบนั่งขี่ แซ่บๆทอดทอดมันยังวะมัน
มันแก้ว
บ่
คนไทยเอิ่นบ่
เจ้ห้องมันยังวะ
โอ้โหลืมแล้ว ก็มัน มันมันสลีบ่มันต้น
บ่แม่นมัน
ขายนะแบะอันเด้ฮะเราถ่ายอยู่ฮะ เออ
ไผเอา
เดี๋ยวเราถ่ายอยู่หั่นน่ะขายแล้วนะ
กูเจ้าเขาเอาแหละ
นี่เด้เราถ่ายอยู่หั่นจับขึ้นรถขึ้นคอกรถแล้วหั่น
แน่ บ่ทันซ้ำเนาะ ฝีมือเจ เป็นตากินอยู่บ่
โอ้เป็นตากินเด้อผู้ไปถ่ายอยู่มันกระโตกไป ลมจับมันกะอันนั้นข้อยก็อัดไว้ กินนะจ้ะไปคำ
นี่นะ มันตัวทอด เกลือแป้ง
ทอดไว้นี่เนาะแม่อันนั้นมาจะมาแต่เวน กินในยามามาต้องเฮ็ดไว้นี่
นี่นะ จะทอดแล้ว
เป็นชั่วโมงเนาะ
อืมจะกินแห้ง แซ่บแซ่บทอดขายทอดขาย
ไปแย่
เอาเดี๋ยว
ปันอายกินได้เต้ ลุมทอดอยู่เทิง
แห้งๆอ๋อกรอบแล้วว่า
โคตรโคตร โคตรโคตรไว้โคตรใส่อยากแล้วเลย จากตะเวนอยากแล้วแล้วปั่นนี่อยากเช้าแล้วเลย
เจิดเนาะ
เอาไปสื่อแบ่
บ่ได้ ไม่เกี่ยวเด้อชีวิตไผชีวิตมันเนาะ ด้านได้อายอด
ด้านใดไอโอ๊ต
อ๋องามเลยมุมนี่ น่าหักแฮงอ๋อ แม่ค้าทอดมัน
แนวขีบกาผัวเห็น
เอาฮักไปจับบานประตูนะเพียง
เออ ไม่ลอยอ่ะบ่หา นี่นี่เดี๋ยวอยู่นี่ เนี่ยลมจักน้อยใส่เอ้ย หนึ่งอีกไม่ ให้เขาไปตู่จานหนึ่งแต่นี่ แต่ทอดมาอีก
ทำสิกินนะ
จำสิกิน ใช่ได้ไหม
น่าเราว่าบ่แซ่บแล้วเราว่าบ่หวานนะ
บ่อยากหวานไปได้บ่ บ่
เราแล้วมันบ่หวาน
ค่อยใส่เพิ่มได้เลยได้ค่ะพี่คือบ่เป็นนั่น ใส่
ใช่ก็มันบ่หวาน
ใส่อีกจ้ะ อันหวาน แห้งๆพู้นแล้วอันผ่านขีบอ่ะ มันคือบ่อันนั้น แม่ซิมรู้ตัวในหันจักว่าบ่สุกเจ้าบ่
พอดีอย่างนี้มันยังนุ่มๆ งามคือลิง กระท่อมปลายนา
ซิมรู้มันกรอบอยู่บ่จักว่ามันเป็นมันแห้งพอแล้วไผ แห้ง
บ่แห้ง
บ่ป้าให้มันเย็นจักหน่อยจัง
พอดี
ขายแล้วได้ข้าวหันเอวห้าล้านหกสิบพัน เจ้าหันได้ห้าล้าน หนึ่งแสนห้าสิบพัน
รถรถกัน
รุดมันได้ลื่นเจ้าหกแสน
แล้วมันก็แปลงรถเลยเด้ค่ะเปลี่ยนลิ้นของลิ้นโครงน่ะ
เขา เปลี่ยนรถไถแล้วก็สิไปนั่นรถจักรเพิ่นนั่นแหละเห็นอะไรข้อยก็ เอาเฮามันบ่ได้ฮอดเช้าของเจ้าเฮาได้แต่สิบแปดชอบนะ
น้ำมันทอดเหลืองเหลือง
ข้อยถามว่าขายอันนั้นบ่วะ ขายรวมกันแล้วมาแบ่งเงินบ่บ่ว่ะ
แยกเลย
ได้เท่าใดก็ยา นั่น หมาบ่ ไปตัวให้เจ้าย่างเนาะอีตาต้องไปให้เจ้าขี่รถนำ
เราขี่รถวะ โยดินทรายเราไม่ขี่แล้ว
เจ้าก็ว่าตัวเมียให้ย่างเราขี่รถเจ้ายา
<laughs>
นี่พี่ตาอันนี้เราตัวเป็น
โอ้ข่าวก็แล้วแล้วอยู่จังวะ
ขึ้นไปขึ้นมาก็ไปอยู่เห็นยังว่ะ แล้วยิ้มเปิดมา
<laughs> ตัวตัวไอ้เมียยาง <laughs> บ่อยากให้ขี่รถเนาะ <laughs> อ้าจ้ะ
ขอทางกันจอง
เดี๋ยวคลิปลงอีกแล้ว
แป้งมันสิหมดแล้ว เฮ้ยไปขายเครื่องก่อน
ทอดขายแล้วนี่ฮะยอยไอ้ลุงมาซื้อนะ ว่าไอ้ยอยมันก็ย่างมาแล้ว
อะไรมันคือลูกแห้งแท้
ผมไม่รู้เรื่อง
มันล่างมัน เสียนะ
เชิญเชิญมาข่าว YouTube ข่อยมา
ที่อยากข่าวยูทูบ
ลุงมาแล้วว่าไปทันสุด
จะกินแล้วสิ
ยังไม่ ยังไม่ออกทงทานมืดออกอัดไก่จบ
หมูนะสิ
อ่ะหมู เคยว่าไปอยู่เกลือตอนใดก็ได้ เป็ดไก่ใครผมเข้านอน อ่าผ้ามีดเหมือนกันเนาะ
อันถือเคยสะเคยขวะเคยสะเคยขนาดแบบ
งามเลย
มีด
สั่งเอาพักไปเห็น ทอดอีกแล้วจนมันเกือบขวา
จะสอบบอกจิ๋วเลยยังไม่ให้มันอยู่
ให้ละ
ให้แล้วบ่
กระสอบตัวหนึ่ง กระสอบตัวนั้นเนี่ยว่าแม่นบ่
ต้องค่อยนับเลยไหน
อืม
ต้องค่อยนับสอนไว้สอนไว้ต้องค่อยบอกให้ตัวนั้นเลย ยังสิบห้าหน่วยบอกครบให้มัน
อ่าเด้อ
ก็นั่งปกติ
ปกติเพิ่นว่า
มัน นั่ง แป้งมันหมดเลยเช้าแล้วกัน ขอรัวหนาๆมันเป็นยังไง
กินมันก็ได้นะต่างมันน่าชุก แซ่บๆทอดมัน
ลุ ง
ลุงนภา เอาเงินนภานะ
จะไปใช้คนเลยวะ
บ่แนมเลยก็แล้วเราแนมเฮา
เดี๋ยวของเขา
ปล่อยมันสนใจคนอื่น เกิดก็ยังเกิดผู้เดียว ลุงนภา
เอาห้าพันบ่ โอ้ยจะเก็บให้เดี๋ยวก่อน
ลุงนภามาซื้อ ว้าย
เก็บโลหก
แซ่บๆนัวๆ
มันเป็นนู่นได้ของเขาเปียกนี่
จ้าเลย บ๊ายบายกล้องนะชีวิตนี่